นะครับกับโรงเรือนนะครับกับเงินทุนบัตรที่แรกนี่คือแสนหนึ่งได้งัวมาหาโตนะครับ
ครับ
บัดนี้รอบแรกเนี่ยอ่าของพ่อสมานเนี่ยได้กำไรหรือขาดทุนครับ
รอบแรกผมเลี้ยงสี่เดือนกับห้าวัน
ครับ
ได้กำไรมาสองหมื่น
อืมตัวนี้หักค่าใช้จ่ายหรือยัง
แม่นครับหักแล้ว
หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับสี่เดือนนะครับ
ครับหักครับ ใช้เวลาสี่เดือนกับห้าวัน
กับห้าหมื่นพ่อเพิ่นบวกอยู่สองหมื่นนะครับตีไปสองสองหมื่นเท่าไหร่นะครับ
ครับ สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วน
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมคุณพ่อสมานนะครับซึ่งเพิ่นได้เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงเป็นสองระบบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกน้อยๆนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทั้งงัวขุนแล้วก็งัวต้นน้ำนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังนะครับไปมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราสิไปชมคลิปนำกันนะครับก่อนสิไปชมคลิปนะครับอย่าลืม อ่ากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบาลูซี่เกตน้ำแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้พ่อแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ผมนายสมานปั้นงา
ครับผมอ่ะ
อยู่ตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมอ่าคุณพ่อสมานนะครับอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าคุณพ่อนี่เพิ่นเลี้ยงงัวสองแบบแบบใดแน่ครับตอนนี้
ก็คือตอนนี้ผมเลี้ยงมีสองแบบคือแม่บล็อก
ครับ
ครับเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่ก็เลี้ยงขุน
อืม
เลี้ยงไปพร้อมกันครับ
ครับ
เลี้ยงไปพร้อมกันเพื่อ
เหตุ เหตุผลที่พ่อเลี้ยงไปคู่กันนี่คือ
ก็คือว่าเขาเข้ามาเบิ่งต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ
ครับ
ถ้าเขาซื้อแต่อย่างตัวขุนอย่างเดียว มันคือแค่งบเราน้อยนะครับ
ครับ
งบเราก็น้อย การใช้จ่ายก็สูง
ครับ
ถ้าเกิดเรามีแม่บล็อกเข้ามา เป็นแม่พันธุ์ของเราเองนี่ ก็สามารถจะผลิตลูกได้ ต่อปีสมมติห้าห้าแม่เขาก็มี
อืม ครับ
มันจะออกลูกมาอย่างน้อยก็สี่สี่ลูกต่อปี
ครับ
เอาอย่างเอาชัวร์ๆนี่สามลูกต่อปีครับ
ครับ
เขาก็สามารถที่จะเอามาเป็นลูกลูกคอกขุนได้นะครับเขาก็ซื้อข้างนอกน้อยหน่อย
อืม ครับ
อย่างสี่นะครับ
อันนี้คือแนวคิดของพ่อเนาะ
ครับผมครับ
นะครับ ในอ่าปกติปกตินี่พ่อเริ่มต้นกับการเลี้ยงวัวนี่พ่อเลี้ยเลี้ยงวัวขุนหรือวัวต้นน้ำก่อน
วัวขุนครับ
วัวขุน
ต้นๆแล้วก็วัวขุนอย่างเดียวครับ
ครับ เริ่มต้นโดนหรือยังครับสำหรับการเฮ็ดวัวขุนของพ่อเนี่ย
ก็สองปีกว่าแล้วครับ
สองปีกว่า
ครับ
แนวทางที่แรกเลยที่พ่อตัดสินใจมาเลี้ยงวัวขุนนี่พ่อพ่อมีแนวคิดจั่งใดครับ
แนวคิดคือว่าอยากมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาจากที่ชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับ
ครับ
ก็อยากได้ว่าให้มันมีรายได้เข้ามาเสริมเข้าไปอีก
อืม ครับ
ช่วงเวลาว่างก็เยอะนี่ครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อืม ครับ
ก็เลยว่าอยากซื้อวัวมาเลี้ยงขุนดูตามที่เขาบอกกล่าวกันมานะครับ
อ๋อ
ความคิดตอนแรกนะครับ
ครับ ความคิดแบบที่แรกก็อยากมีรายได้เสริม
ครับ
ครับในการอ่าอยู่ทุกมื้อนี้นะครับบัดนี้การเลี้ยงวัวขุนของพ่อนี่พ่อขุนแบบไหนครับขุนระยะสั้นระยะยาวหรือว่าเป็นแบบพรีเมียมครับ
ครับผม ก็ขุนระยะสั้นครับ
ครับ
อันดับแรกก็ระยะสั้น ตอนแรกก็หกเดือน
ครับ
หกเดือนก่อนแล้วทีนี้มาเบิ่งแล้วมันบ่ได้ผลปานใดครับ
อืม
ก็ล่นระยะลงมาครับล่นย่นระยะเวลาการขุนลงมา
ครับ ครับ
ให้มันน้อยลงนะครับ
อืม
เราจะได้ทรัพย์เราก็น้อยอย่างนี้นะครับไม่ได้ทรัพย์หลายเหมือนฟาร์มใหญ่ๆเขานะครับ
ครับ ครับจริงๆแล้วพ่อเพิ่นก็ลงทุนบ่ค่อยบ่บ่ได้หลายนะครับเฮ็ดตามกำลังเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมครับ
นะครับงัวขุนอยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเลี้ยงประมาณรอบละสี่ห้าโตว
ครับ
ครับอยากให้พ่อเว้าถึงว่าอ่าการลงทุนของพ่อนี่ในการเลี้ยงวัวขุนนี่พ่อลงทุนหลายปานใดครับ
ตอนแรกลงไปตีสักแสนหนึ่งครับลงไปตอนแรกซื้อวัวห้าตัว
ครับ ครับ
ห้าตัวแสนหนึ่งในวงเงินหนึ่งแสนบาท
ครับ
นี่ยังไม่รวมตัวคอกตัวโรงเรือนครับ
อืม
โรงเรือนอีกก็ต่างหาก
ครับ
นะครับ
แต่ว่าโรงเรือนของพ่อนี่พ่อก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ
ก็เอาง่ายๆครับ
โรงเรือนของพ่อนี่เป็นเสาไม้ยูคานะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็อ่าเป็นอ่าโซนวัวขุนนี่จะอยู่ด้านหลังฝั่งนี้เนาะ
ครับผมครับ
นะครับโซนวัวขุนของพ่อนี่จะเป็นกระเบื้องเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อเพิ่นได้มาเฮ็ดเป็นอ่าโรงเรือนนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆอ่าลงทุนนี่หลายปานใดพ่อโรงเรือนลักษณะแบบนั้น
โรงเรือนตัวนี้ก็หมดไป โอ้ถึงหมื่นครับ
บ่ถึงหมื่น
ครับ
โอ้โรงเรือนบ่ถึงหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ประมาณ ห้าพันกว่าบาท
ครับ อือ อ่า แนวใดครับ อัน อะ เว้าเบิ่งว่าคือถูกแรงแต่ห้าพันกว่านี่พ่อลงทุน
เพราะว่าไม้ยูคากับของเจ้าของ
ครับ
กระเบื้องก็ที่เขาโละ มานะ
อ๋อ กระเบื้องมือสอง
กระเบื้อง ครับกระเบื้องมือสองที่เขาโละ
ครับ
เขาบ่ใส่แล้วเขาก็โละมาขายแล้วก็ไปซื้อต่อมา
ครับ
ก็ มาทำเป็นโรงเรือน ไม้ยูคาก็เก็บเอาตามสวนไร่นาของเราเองครับ
ลง ครับ
ไม่ต้องไปซื้อไผนะครับ
ลงทุนห้าพัน
ครับ
นะครับ กับโรงเรือนนะครับ กับเงินทุนบัดที่แรกนี่คือแสนหนึ่งได้งัวมาห้าโตวนะครับ
ครับ
บัดนี้รอบแรกเนี่ย อ่า ของพ่อสมานนี่ได้กำไรหรือขาดทุนครับ
รอบแรกผมเลี้ยงสี่เดือนกับห้าวัน
ครับ
ได้กำไรมาสองหมื่น
อืม ตัวนี้หักค่าใช้จ่ายหรือยัง
แม่นครับหักแล้ว
หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับสี่เดือนนะครับ
ครับหักครับ ใช้เวลาสี่เดือนกับห้าวัน
กับห้ามื้อ
ครับ
พ่อเพิ่นบวกอยู่สองหมื่นนะครับ ตีไปสอง สองหมื่นเท่าใดนะครับ
สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วน
ครับ
นะครับก็ตกไป สี่เดือนเนาะ เดือนละห้าพันอยู่เดะ
ครับ
นะครับ ค่าจ้างเลี้ยงงัวเดือนละห้าพันก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ ที่
ก็โอเคครับ
พอใจอยู่
ก็พอใจอยู่ครับ
อืม บัดที่แรกนี่พ่อ พ่อเลี้ยงจั่งใดพ่อให้ ให้หยังเป็นอาหารครับสำหรับวัวขุนระยะสั้นนี่
ก็ รอบแรกผมจะให้กากมัน
ครับ
กากมันหมักยีสต์
อืม
ครับแล้วก็ หัวอาหารแล้วก็เฟืองสามอย่าง
ครับ
ให้สามอย่างเลยครับรอบแรก
ครับ
แต่ทีนี้ มันบ่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ครับ
อ๋อ
แต่ก็อ้วนอยู่อ้วนบ่ขึ้นคือ รุ่นนี้นะ
ครับ
บ่ขึ้นคือพวกนี้
ครับ
มันก็บ่ตอบโจทย์ก็เลยเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนความคิดใหม่
ครับ
ก็เบิ่ง ตาม YouTube นี่แหละครับ
อืม
เบิ่งเอาแล้วก็มา มาปฏิบัติกับของจริงของเราเอง
ครับ
อาศัยว่า ศึกษาด้วย ตามตามหลักก็จะทำตามแนวทางพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรเก้า
ครับ
ก็จะใช้นั้นเป็นประโยชน์
อื
นะครับ
ม
ก็จะ เพิ่มในการที่ว่าเราใช้เวลาเลี้ยงนาน
ครับ
ก็ย่นระยะเวลาลงมา
ครับ
ให้มันได้เร็วขึ้นให้จำหน่ายออกได้เร็วขึ้นนี่นะครับ
ครับ
ความคิดอย่างนั้นเนี่ย
ความ ความคิดเนาะบัดที่แรกนี่คือสี่เดือน
ครับ
เลี้ยงสี่เดือน สี่เดือนก็บ่โดนเดะครับพ่อ
ครับบดนครับ
ครับบ่โดนเนาะ ได้กำไรสองหมื่นนะครับ อ่ะครับพ่อบัดนี้การเลือกงัวนะครับสิเข้ามาขุนนี่พ่อเลือกจั่งใดครับ
ก็มันจะเป็นวัวโครงนะครับ
ครับ
วัวโครงใหญ่ ต้องเอาโครงใหญ่เข้ามา
อืม
พอทีนี้บางที ผมกับมือใหม่เนาะ
ครับ
ก็เอาวัวผิดเข้ามาว่า วัวลอยน้อย
อืม ครับ
มันต้องเอารอยใหญ่เข้ามานะมันถึงจะได้ตามที่เราต้องการคือสี่เดือน
ครับ อื
สี่เดือนออกสี่เดือนออก
ม ครับ
คือต้องหาวัวรอยใหญ่ที่นี่ก็ตอนนี้เราเอาเข้ามาก็ บางตัวก็รอยน้อย
ครับ
บางตัวก็ อย่างนู้นน่ะตัวใหญ่นะครับ
ครับ
มันก็ มันเข้าไม่ไม่ถูกไม่ถูกทางนะครับยัง
อ๋อ แรกๆก็คือการการคัดงัวนี่พ่อก็ บ่ทันได้เข้าใจปานใดครับแต่ว่าผ่านมาจากรุ่นนี่พ่อจึง
แม่นครับแม่น
เออการเลือกงัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญจั่งซี้นะครับที่พ่อเข้าใจแม่นบ่
ก็คือตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สามนี่ครับรุ่นที่สาม
อืม ครับ
รุ่นต่อไปนี่ละคือบทเรียน
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับก็เป็นบทเรียนมาเรื่อยๆครับในการคัดเลือก
บท ครับบทเรียนมาเรื่อยๆครับ
อ่างัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อเพิ่นว่าคันอยากให้ออกไวนะครับเพิ่นก็แนะนำพ่อแม่พี่น้องให้เลือกรอยใหญ่นะครับเลือกงัวรอยใหญ่นะครับจั่งสิอ่าเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องลดระยะเวลาการเลี้ยงนะครับ
ครับแม่นครับ ครับ
อ่าบัดนี้เรื่องการตลาดเป็นจั่งใดพ่อหลายๆคนกังวล
แม่นครับ
กังวลว่าอุ๊ยเลี้ยงแล้วสิไปขายอยู่ไสงัวขุนงัวชั่งกิโลแบบนี้
ผมก็ ตอนแรกก็เป็นสมาชิกของฟาร์ม
ครับ
นะครับก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็ไปเป็นสมาชิกของฟาร์มมาที่นี่เขาก็ จะออกจะออกจากเอาส่งฟาร์มอย่างเดียว
ครับ
พอถึงเวลาฟาร์มก็ว่าเต็มอ่าเต็มมาทีนี้เราก็ต้องหาวิธีทางออก
อืม ครับ
คือให้พ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อเรา
อื
ครับ
ม
ให้พ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อ
ครับ
โดยที่ อาจจะถูกบ้าง ไม่เท่ากับราคาฟาร์ม
ครับ
ครับมันก็เป็นเรื่องปกติของการค้าขายนะครับ
อ๋อแม่นครับแม่นครับ
เราก็อย่าไปวิตกตรงนั้นนะครับ
ครับ
คือการตลาดเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่นะครับ
ครับ
ช่วงนี้วัวลงวัวถูก
ครับ
อ่ามันเขาก็ต้องถูกลงมาอย่างเงี้ย เราเข้าใจการซื้อขายของเขาอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
ก็ต้อง ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติ
ครับต้องปล่อยไปนะครับตามกลไกตลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นคอกว่าต้นน้ำของพ่อนะครับ อ่าแนวทางนี่ก็คือเป็นจั่งใดครับพ่อพ่อมักก็มาสิมาสายเหนือนี่บ่
ครับมักสายเหนือ
มักสายเหนือนะครับ
ครับมักสายเหนือคือ ออกง่าย
ออกง่ายนะครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ
ครับ ครับ
ก็เฮ็ดให้พ่อสนใจหม้องนี้เนาะ
แม่นครับ
นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นงัวที่เป็นแม่บอก
แม่นแม่บอกกับ
แม่นบ่ครับ แม่บอกสังเกตได้ก็จะเป็นชาโลเล่เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อเลือกจั่งใดในการงัวสิมาเป็นแม่บอกของเราได้ไหมครับ
แม่น ก็จะเลือกสายพันธุ์ชาโลเล่เป็นหลัก
ครับ
ครับ
โครงสร้างเป็นจั่งใด
โครงสร้างก็ เอาแบบใหญ่นะรอยใหญ่นะครับ
โอ้ เอารอยใหญ่เอาใหญ่ไว้ก่อนจั่งซี้บ่
ครับ เอาใหญ่ไว้ก่อนครับ
เอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโครงสร้างอยู่นี่
ครับ
คือใหญ่ แล้วก็ลูกออกมาก็ต้องใหญ่แน่นอน
แม่นครับ
นะครับอันนี้คือ
ก็จะเป็นจังซั่น
คือแนวคิดของพ่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมเหลียวไปเห็นถังนะครับเดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นเปิดให้เบิ่งนะครับว่าถังที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือถังหยังครับ
ครับสำหรับถังที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นกากมันหมักยีสต์นะครับ
ครับ
เอาไว้ให้วัว
อ๋อกาก
วัวขุน
งัวขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกากมันหมักของพ่อนะครับ
ครับ ครับนี่
เดี๋ยวนี้เราสิเบิ่งนะครับอันนี้ถังนี้เบิดแล้วนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ๋อ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ
หมัก กากมันหมักยีสต์ตามสูตรเขานั่นแหละครับ
ครับ ตามสูตรทั่วไปเนาะ
ครับตามสูตรทั่วไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน
อืม
มากกว่านั้นนะครับ
ครับ ตัวนี้ใช้เลี้ยงงัวหยังครับเป็นหลักเนี่ย
ปกติก็จะให้วัวขุนตัวผู้เป็นหลัก
ครับ อืม
ครับ แต่ตอนนี้งดการให้
ครับ
คือจะเลี้ยงแต่วัวขุนก็จะเลี้ยงแต่หัวอาหารกับฟางครับสองอย่าง
ครับอ๋อ
และตัวนี้ก็จะมาให้แม่บล็อกบ้างเป็นบางตัว
ครับ
ให้แม่บล็อกบ้างเป็นบางตัว
อืม อันนี้ก็
เฉพาะเฉพาะรอบนี้นะครับ
ครับเป็นอาหารลดต้นทุนเนาะครับเนาะ
ครับเป็นอาหารลดต้นทุนของเราอีกแบบหนึ่ง
เป็นอาหารลดต้น ต้นทุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขนาดคอกอ่าพ่อนะครับน้อยๆนะครับเพิ่นก็ต้องต้องมีอาหารลดต้นทุนนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าครับพ่อครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากเลี้ยงงัวนะครับในการเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าคนสูงอายุซุมื้อนี้นะครับก็หันมาเลี้ยงงัวพ่อสิแนะนำจั่งใดครับ
คือมือใหม่ในการที่เลี้ยงวัวนี่สำหรับคนที่อายุมากๆคือวัยเกษียณแล้วพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
คือวัยเกษียณของเราเนี่ยก็สามารถทำได้แบบผมนี่นะครับ
ครับ
คือเราไม่ต้องไปหาเลี้ยงวัวไร่ทุ่งนี่นะครับ
ครับ
เขาต้องการเลี้ยงวัวขุนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ครับ
อืม
คือ เพราะว่าคนสูงอายุส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำงานจะอยู่ว่างๆผมว่าอยู่ว่างไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ
ครับ ครับพ่อ
เอาเรามา เลี้ยงวัวขุนนี่ก็ดูแลกันไปธรรมดานะครับปกติ
ครับ
ครับ มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ การให้อาหารของวัวใหม่วัว ความน้อยๆของผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ต้องให้แบบพิถีพิถันนะครับ
ครับ
ให้ตามปกติในการกินการอยู่ของเขาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ไม่ต้อง คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นหลัก
อืม สูงอายุก็เฮ็ดได้คือกัน
ๆได้คือกันครับ
ครับ เพราะว่าแบ่งเวลาเนาะ
แมนครับ
นะครับ คือพ่อพ่อก็แบ่งเวลาคือกันนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงสองอย่าง
ครับ
นะครับ อ่า เว้าถึงรายได้นี่ รายได้ต่อปีของพ่อสำหรับการเลี้ยงวัวนี่ พ่อคิดว่าเป็นจั่งใดครับซุมื้อนี้
เพราะตอนนี้เนอรายได้ต่อปี
ครับ
มันก็อยู่ระหว่างที่ยังก้ำกึ่งอยู่เพราะยังเป็นมือใหม่นะครับ
ครับ ครับ
จะจะให้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาเรียกมาหกเจ็ดปีห้าหกปีมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
แต่ถามว่า ขาดทุนไหม ผมว่าการเลี้ยงวัวขุนนี่มีคำว่าขาดทุน
ครับ
อาจจะได้น้อยหน่อยก็ถือว่ามันเป็นกำไรชีวิตเรา
อื
ครับ
ม
เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้คือ อ่า ถ้าคันถามย้อนไปว่าอ่าเป็นหยังจั่งเลี้ยงวัวขุนกับวัวต้นน้ำพ่อนี่สิสิให้จักข้อมูลจั่งใดครับ
คือการที่เราเลี้ยงวัวขุนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราขุนอย่างเดียว
ครับ
มันใช้ต้นทุนสูง
อืม
ในการเราไปซื้อวัวเข้ามา
ครับ
ครับมันใช้ต้นทุนสูงในการซื้อวัวถ้าเราทุนน้อยคือผมนี่ทุนน้อย
ครับ
ก็สามารถจะซื้อแม่บล็อกเข้ามาได้ครับ
ครับ
เอามาเลี้ยงแล้วก็เอาลูกคอกไปขุน
อืม
นี่ครับมันก็ลดต้นทุนในการที่เราไปซื้อข้างนอก
ครับ
อีก
แล้ว
อีกแบบหนึ่งนะครับ
อีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็สร้างรายได้ให้เราในระหว่างที่เราเลี้ยงวัว
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าคันเป็นวัวต้นน้ำนี่คือจั่งรอเป็นปีเนาะ
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าวัวขุนนี่พ่อเพิ่นว่าอ่าปีหนึ่งนี่ออกประมาณสามเที่ยวสามเที่ยวก็เพราะว่าเลี้ยงรอบละสี่เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับก็ก็คันสมมุติว่าได้สองหมื่นก็รายได้ก็อยู่ประมาณหกหมื่นปีหนึ่งก็ก็โอเคสำหรับวัยสูง
แม่นครับ
แม่นครับวัยสูงอายุนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมกับพ่อได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ ก็บอกบอกพิกัดเพิ่นนะครับ
ก็อยู่ตำบลเมือง
ครับ
อยู่บ้านจานเลียวตำบลเมือง
ครับ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับไปบ่ถูกมาบ่ถูกมีเบอร์ฝากเพิ่นบ่ครับ
มีอยู่ครับ
ครับ
ศูนย์แปดหกสองหกศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ครับ
ครับคอกน้อยๆเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
นะครับเลี้ยวไปเนี่ยจะเห็นบ้านบ้านตัวนี้คือบ้านส่วนตัวของพ่อเองแม่นบ่
แม่นครับแม่น
อ๋อก็อยู่นี่ล่ะเลี้ยงวัวอยู่กับเถียงน้อยนี่ล่ะ
ครับแม่น ครับบ่ได้ไปไส
ครับก็ สบ่ได้ไปไสใช้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่นี่
แม่นครับบั้นปลายชีวิตนะครับ
นะครับ มัน
ครับบั้นปลายชีวิตเราอายุผู้สูงวัยนะครับ
ครับก็อยู่กับงัวกับหยังนี่ล่ะ
แม่นครับ
นะครับอันนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับคันผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมมายามคุณพ่อสมานนะครับก็สามารถมาได้นะครับตามอ่าที่อยู่ที่เพิ่นให้มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมานครับที่อนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับอ่าคุณพ่อสมานนะครับการเลี้ยงวัวของเพิ่นอยู่ในวัยเกษียณนะครับเป็นการเลี้ยงแบบอ่าคั่นเวลานะครับเป็นการเลี้ยงวัวขุนนะครับซึ่งอ่าคนอายุหลายก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเป็นงานบ่หนักสำหรับเพิ่นเพิ่นว่าแล้วก็ที่เหนือกว่านั้นก็คือได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับเฮ็ดให้เพิ่นสามารถเลี้ยงตัวเองได้อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานมาพูดมาคุยกับพ่อสมานนะครับก็สามารถมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุท สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปนะครับลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็บ่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับมื้อนี้ผมกับคุณพ่อสมานขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ